สวัสดีครับผมอายุธาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถยอดนิยมมากนะครับผมคันนี้เป็น Honda City typez Z เกียร์ออโต้น้ำมันล้วน ได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ Airbag ABS และที่สำคัญเป็นเครื่อง VTEC นะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันนะครับ รถเป็นรถสีน้ำตาลเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยเปลี่ยนสีไม่เคยกลับสีแต่อย่างใดนะครับสภาพสีสันโดยรวมยังสวยงามเงาฉ่ำมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยนะครับรอยถลอกปอกเปิกรอยแดดเลียตามอายุนะครับผมราคาเปิดให้ถูกๆเบาๆนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับถูกกว่าจักรยานนะครับผมนี่นะฮะตามที่เรา เคยเปิดไป คันต่างๆนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับนี่นะฮะสวยงามภายในเจ้าของเดิมทำเป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยนะครับแผงประตูที่ว่าแตกที่ว่าหักนะครับเจ้าของเดิมทำการแก้ไขมาเป็นหนังให้หมดแล้วนะครับนี่นะครับภายในสวยใสสะอาดสะอ้านนะครับเราทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีให้อย่างดีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพร้อมฆ่าเชื้ออย่างดีนะครับผมกิโลแท้ๆนะครับ วิ่งมาแค่ 200,000 กว่ากิโลมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับแอร์เย็นฉ่ำเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับแล้วก็มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม นี่นะฮะ ด้านท้ายนะครับกว้างขวางใส่ของได้เยอะ ไม่มีชนหนักเลยนะครับ หลุมอะไรต่างๆสวยงามนะครับผมซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับผมเครื่องเป็นเครื่อง VTEC เดิมจากโรงงานนะครับซอกเซิร์กทุกอย่างอยู่ครบนะครับห้องเครื่องสวยนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของ Honda คันนี้นะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ ขนาดแดดแรงๆแบบนี้นะครับ แอร์ยังเย็นฉ่ำเลยนะครับผมนี่นะฮะสำหรับใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับจ่ายเงินแค่หลักหมื่นนะครับครึ่งแสนเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้รถดีๆรถ ประหยัดน้ำมันแบบนี้ไปใช้งานนะครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับโรงเรียนใกล้เปิดหน้าร้อนแบบนี้นะครับแอร์เย็นฉ่ำพาลูกพาหลานไปเที่ยวไปกินกาแฟไปเล่นเครื่องเล่นนะครับหรือว่าไปโรงเรียนนะครับพาคนเฒ่าคนแก่หาหมอครับทำบุญนะครับสบายๆนะครับอะไรก็ถูกอึดถึกและทนนะครับการซ่อมบำรุงก็ถูกกับมอเตอร์ไซค์นะครับผมใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนนะครับเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองรีบโทรนะครับเดี๋ยวพลาดเหมือนคันเมื่อวานและคันทุกๆวันที่ผ่านมานะครับผมรถเราออกทุกวันนะครับเนี่ยนะฮะ ราคานี้อยู่ไม่นานสภาพนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเพราะว่าไปซื้อในตลาดแพงกว่านี้แน่นอนครับผมใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ